สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมา ซ่อม รถเองครับท่านผู้ชม เราก็มาฝึกซ่อม รถคนเดียวครับท่านผู้ชม ฝึกซ่อมแบบง่ายๆครับ เราก็จะซ่อม นี่นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับท่านผู้ชม แบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นี่ แบตเตอรี่เขาไม่ทนนานหรอกครับท่านผู้ชมสมัยนี้ก็ใช้ได้ปีเดียวก็ ก็จะหมดสภาพแล้วครับ เต็มที่ก็สองปีนะครับ บางครั้งก็ปีหกเดือนนะครับ แต่เจ้าลูกนี้ก็ ไม่ถึงปีหกเดือนนะครับ <laughs> ก็ ครบสิบสองเดือนเขาก็หมดสภาพแล้วครับท่านผู้ชม เรามาดูกันเราจะเปลี่ยนกันแล้วครับ นี่เจ้าตัวนี้เราสั่ง Lazada มาครับ Lazada มา รวมค่าส่งเรียบร้อยก็ ลูกละสองร้อย แต่ถ้าเราเปลี่ยนที่ตัวในจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ลูกหนึ่ง แบตเตอรี่แห้งแบบนี้นะครับลูกหนึ่งก็ตกอยู่สี่ร้อยห้าสิบครับ แต่ทางร้านขายห้าร้อยนะครับสมัยนี้นะครับ <laughs> ห้าร้อยต่อรองแล้วต่อรองอีกครับเหลือสี่ร้อยห้าสิบใช้ได้ปีเดียวครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แบตเตอรี่ราคาแบตเตอรี่กับต่อทะเบียนรถเนี่ยพอๆกันแล้วครับต่อทะเบียนรถสมัยนี้ก็ประมาณ ถ้าไม่มีเงินห้าร้อยนี่ต่อทะเบียนรถไม่ได้ครับ <laughs> มาดูกันเลยครับ นี่จะเป็นรถรุ่นเก่า Honda ก็ใช้ได้อยู่ครับรถ Honda เนี่ยครับรุ่นเก่าๆเลยนะครับ เขารุ่นนี้เขาดีที่ว่ามันแกะง่ายครับท่านผู้ชมนี่ครับ แกะไม่กี่ชิ้นก็ แล้วก็มาเห็นแบตเตอรี่แล้วครับถ้าเป็นรุ่นใหม่นี่แกะยากครับ รุ่นใหม่ถ้าแกะลำบากมากครับ กว่าจะเห็น แบตเตอรี่นี่ <laughs> ใช้เวลานานครับ อย่างเจ้ารุ่นนี้ก็ง่ายครับดูครับ แกะง่าย แต่กรณีนะครับเครื่องยนต์ Honda นี่ยัง รุ่นนี้อายุยี่สิบปีก็ยัง มีอะไรอยู่ครับ ไม่นานมานี้ผมก็เปลี่ยนเอ่อนี่นะครับคาร์บูเรเตอร์ยังมีมีมีขายอยู่ครับมีจำหน่ายอยู่ครับคาร์บูเรเตอร์ใหม่นะครับ ถ้าถ้าจูนไม่ได้เราเปลี่ยนเลยครับไม่ต้องซ่อมอะไรมากมายครับ ซื้อซื้อใหม่เขาเพราะว่าลูกหนึ่งก็ประมาณหกร้อยนะครับหกร้อยบาท คาร์บูเรเตอร์นะครับ มาดูนะครับ อ้าว เราก็จะ เปลี่ยนเขาครับ อ่าโหลูกนี้ครับดูสภาพครับ สวยสดยังใหม่เลยครับนี่ครับแบบนี้ก็ครับ ยี่ห้อก็ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับไม่ อ่าไม่ใช่ยี่ห้อดีๆนะครับ อืมผลิตที่ประเทศไทยนะครับไทยแลนด์ นี่รุ่นนี่ครับขนาดธรรมดาราคายังแพงอยู่เลยครับ เอาหมุนออกครับหมุนออก อ้าว แล้วก็หมุนขั้วขั้วบวกออกก่อนครับ เทคนิคในการหมุน ขั้วแบตเตอรี่นะครับ แต่เวลาใส่ปั๊บนี่เราก็ เนี่ย น็อตนี่เก็บไว้ครับเป็นอะไรครับ คือแบตเตอรี่ใหม่เนี่ยนี่ดูสภาพก็ยังใหม่ครับใหม่ๆครับนี่ปีเดียวนะครับ ปีเดียวสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาทครับโอ้โห เสียดายเงิน <laughs> นี่นะครับนี่ค่ะ นี่หกสามปีหกสามนะเขาเขียนไว้นะทางร้านนะ หนึ่งมกรา หนึ่งหนึ่งอะไร น่าจะหนึ่งธันวาเนาะอ๋อหนึ่งธันวาปีหกสามอันนี้ก็เดือนธันวาพอดีครับดูครับ นี่เลขหกนี่นะครับเลขสามนี่ครับ เนี่ยปีเดียวจริงๆครับท่านผู้ชม ส่วนเราซื้อจาก Lazada ดีกว่าครับสองร้อยครับ <laughs> วันนี้ผมซื้อมาสองสองลูกนะครับ สองลูกพอมีรถสองคัน เจ้าพวกนี้ซื้อซื้อมาเก็บไว้ก็ไม่ดีครับ ซื้อก็ไม่ได้ใช้ก็หมดอายุเหมือนกันครับ แต่ซื้อต้องใช้ครับพวกนี้ซื้อซื้อซื้อมาสต็อกไม่ได้ครับ อ่าขั้วบวกตรงไหนเอ่ย เออขั้วบวกตรงนี้อ่า เราก็จะใส่ขั้วลบไปก่อนครับ น่าจะใช่นะใส่ขั้วลบไปก่อนอ่า ไหวไหม เดี๋ยวก่อนนะครับยังมันน็อตมันไม่ถึงครับ อืม ได้หรือยังอ๋อได้ได้ได้ครับ นี่ครับน็อตมันน็อตมันสั้นครับ ได้แล้วครับ นี่ก็มาใส่ขั้วบวกทีหลังครับอย่าแบบนี้ก็ไม่ช็อตแล้วครับ ก็ใส่ขั้วบวกทีหลังครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็ทดลอง เปิดสวิตช์กับบีบแกดูครับ พวกนี้เขาจะอัด เขาจะชาร์จไฟจากบริษัทมาแล้วนะครับ เราเปิดดูครับถ้าแกดังก็โอเค โอเคแล้วครับใช้ได้ รถนี้มันเป็นสตาร์ทเท้าครับไม่ได้สตาร์ทมือ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ พวกนี้เขามีกล่องกล่องพลาสติกครับ ยังไงก็ไม่ช็อตครับนี่นะครับเป็นกล่องพลาสติก ก็ติกด้านในครับ แล้วก็ใส่ยัดเข้าไปครับ เจ้าตัวนี้ผมรุ่นเก่าเนี่ยผมไม่ใส่ฟิวส์นะครับ <laughs> ต่อตรงแล้วครับไม่มีฟิวส์แล้วครับ อ้าวไหนนะน็อตอ๋อตัวนี้เหรอ เจ้าแบตเตอรี่พวกนี้ก็อาศัยเป็นไฟพวกไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟแต่ไฟบวกครับ อย่างไฟหน้าเนี่ยครับ ไฟหน้านี่ใช้ เขาเรียกว่าไดนาโมอัตโนมัติด้านในครับไฟหน้านะครับพวกนี้จะใช้แบบไฟเลี้ยวไฟแต่เท่านั้นแหละครับ อ่า ขันยากจังเนาะ อ่าน็อตเบอร์สิบอ่าเบอร์สิบเบอร์สิบ เบอร์สิบ แบบนี้ไวดีครับ น่าโอเค เรียบร้อยผ่านครับ เออเนาะผมก็ลืมเขียนนี่ไปท่านผู้ชม อืม ใช่แล้วขี้เกียจแกะครับแกะตรงนี้ไปก็ใส่ก็ได้เนาะ เออเอาแกะนี้ใส่ คงไม่ได้แกะบ่อยแล้วครับเราเขียนวันที่ไว้ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับวันนี้วันที่สอง สองธันวาครับพฤศจิกาพฤศจิกาหรือธันวาครับนี่ อ๋อพฤศจิกาโอ้โหลืมวันลืมคืนแล้วครับสองพฤศจิกา หกสี่อ้าว ใส่เข้าไปผมจริงปกติต้องเขียน ต้องเขียนติดตรงนี้ครับ <laughs> ไม่เป็นไรเราขี้เกียจแกะบ่อย <laughs> ใส่นี้เข้าไปเลยครับมันไงก็ไม่หล่นหรอกครับเออใส่เข้าไป อ่าอ่าอย่างนี้หล่นไหม เดี๋ยวก่อนเช็คดูก่อนครับว่าหล่นเปล่าเออไม่หล่นครับ โอเคครับไม่หล่น อืม อ่ากันยังไงก็ไม่หล่น สเก็ตไปอีกก็ได้ครับสอดเข้าไปถ้ากลัวหล่นก็ใส่นี่อีกชิ้นหนึ่ง สอง สองพฤศจิกา หกสี่อ่าเข้าไป สอดเข้าไป อืม ครับ สองชิ้นละหล่นให้รูปไป <laughs> เป็นว่า เปิดไฟลองแต่ โอ้โหสุดยอดครับ ลอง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 ไฟเลี้ยวลองไฟเลี้ยว ลองไฟเลี้ยว นี่ครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับแบบนี้ไฟเลี้ยวดีครับ เพราะว่า ถ้าเรา ขับไปวิ่งไปเขาก็มีไดนาโมชาร์จไปเขาก็เต็มตลอดนะครับนู่นแหละครับประมาณอีกหนึ่งปีนะครับค่อยเปลี่ยนกัน <laughs> แต่เราเราทดลองใช้ดูครับของ Lazada ครับลองชมท่านผู้ชมก็ลองไปซื้อดูนะครับราคา ก็ ประหยัดเงินดีครับ <laughs> ลูกสองร้อยรวมค่าส่งเรียบร้อย อ้าว สมัยก่อนเราสั่ง Lazada ไม่เป็นนะครับตอนนี้ตอนหลังๆเราผมก็มาฝึกเอาครับฝึกฝึกสั่งสินค้าทาง Lazada ดูครับก็ถือว่า ช่วงหลังๆนี่ก็แฮปปี้ดีครับสินค้าหลายๆตัวก็สามารถที่จะ เอามาใช้ได้ดีนะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับ ช่างสมัครเล่น <laughs> ช่างสมัครเล่นซ่อมรถนะ <laughs> ท่านผู้ชมก็ ไปทำดูครับผมทำได้ท่านผู้ชมก็ทำได้ครับของง่ายๆครับ จะได้ประหยัดเงินประหยัดทองครับ